คุณนายเมรา ฉันบัญจารีนะคะ ค่ะ ฉันกำลังหาผู้หญิงที่เพียบพร้อมให้ลูกชายของฉันอยู่ ที่ดวงของเธอจะต้องไม่มีการเป็นม่าย
ผู้หญิงต้องไม่มีดวงการเป็นม่ายคุณนายกุนทราดวงของวินมีตำหนิหรือยังไงคะ
คือ ตามดวงของเขา เขาจะต้องเจอกับอันตราย
คุณนายกุนทราคุณคิดว่าฉันเป็นใครกันคะฉันเป็นแม่สื่อหน้าที่ฉันคือจัดการเรื่องแต่งงานนะคะและถ้าคุณอยากทำลายชีวิตผู้หญิงเพราะว่าดวงของลูกคุณมีตำหนิแบบนี้ฉันเสียใจด้วยนะคะฉันช่วยคุณไม่ได้
แต่ว่า คุณนายเมฮาได้โปรดเข้าใจฉันหน่อยสิคะได้โปรด ไม่มีอะไรร้ายแรงหรอกค่ะแค่ฉันกังวลเรื่องการช่วยชีวิตลูกชายของฉันเท่านั้นเองและคุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ คือ ฉันจะทำยังไงดีฉันจะช่วยชีวิตวินได้ยังไง นี่เป็นเอเย่นรายที่4ที่ปฏิเสธฉันและฉันจะไปหาผู้หญิงที่ไม่มีดวงเป็นม่ายได้ยังไงกัน โอ้องค์คเนศได้โปรดช่วยฉันด้วยปกป้องลูกชายของฉันด้วยอย่าให้ลูกชายของฉันเป็นอะไรไปเลย
ฤทธี หลานใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับวีนุ ทำไมหลานเอาแต่ดูรูปถ่ายของเขาอยู่ได้
ยายคะ หนูทำงานอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอจ๊ะงั้นงานของหลานก็คือจ้องรูปของวีนุงั้นสิ
ยายคะ ก่อนอื่นเลยนะ เลิกเรียกเขาว่าวีนุเถอะ
<laughs>
และอย่างที่สอง หนูกำลังดูรูปของวินายักษ์เพราะหนูต้องอัปโหลดรูปในเว็บไซต์หาคู่นะคะยาย
ทำไมล่ะ
ยายคะ หนูกำลังทำเพื่อวีนุ
อ๋อเหรอ หลานทำอะไรเพื่อวีนุเนี่ย
เอ้ย วินายักษ์ เพื่อวินายักษ์ เราต้องหาผู้หญิงให้เขาที่ต้องไม่มีดวงเป็นม่ายหนูไม่รู้ว่าเราจะไปหาผู้หญิงแบบนั้นได้จากที่ไหนกัน
ฤทธียายไม่คิดว่าหลานจะหาผู้หญิงแบบนั้นบนเว็บหาคู่ได้หรอกนะ แต่หลานสามารถหาได้โดยการช่วยเหลือของนักบวช แต่ฤทธีหลานบอกยายว่าเจ้าสาวที่เพียบพร้อมมาหาถึงคฤหาสน์แล้วนี่นาเกิดอะไรขึ้นน่ะเขาไม่ชอบเธองั้นเหรอ
ยายคะ หนูจะพูดไงดี พวกเขาไปกันแล้วค่ะ แต่พวกเขามาถึงพร้อมกัน และหลังจากนั้น วินายักษ์ก็จะเปิดเผยความจริงกับทุกคน เขาบอกว่าเขาจะต้องเจอกับความลำบาก และเขาจะต้อง ตายตามดวงของเขา
แล้ว
จะอะไรล่ะคะ พวกผู้หญิงก็ปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเขาแล้วก็ไป
ฤทธีวินายักษ์ทำสิ่งที่ถูกต้องนะดีที่เขาไม่โกหกพวกเธอ
ใช่ค่ะยาย ก็จริง วินายักไม่อยากสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานการโกหก
ฤทธีน่ะรักวินายักษ์มากแต่ว่าเธอไม่รู้ตัว หลังจากที่วินายักษ์หาคู่ได้แล้วเธออาจกลัวเสียเขาไปและรู้ตัวว่าเธอรักเขาเข้าแล้ว
ได้ยินที่หนูพูดไหมคะ
จ้ายายได้ยินที่หลานพูด
<laughs>
ยายเข้าใจความรู้สึกของหลานด้วยนะ
หมายความว่ายังไง
หลานจะเข้าใจเร็วๆนี้แหละจ้ะหลานรัก
คุณนายเค ฟังนะคะ ฉันมีเรื่องด่วนอยากให้คุณและเอเย่นต์ของคุณช่วย เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ และช่วยหาผู้หญิงที่ดวงของเธอ บอกว่าจะไม่เป็นม่ายและคุณรู้จักผู้หญิงแบบนั้นบ้างไหมคะคุณนาย คุณนาย
มาจารี
ค่ะ
ได้เรื่องบ้างหรือยัง เป็นครั้งแรกในชีวิต เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกสิ้นหวังแบบนี้ ผมไม่รู้ว่า จะช่วยชีวิตลูกชายได้ยังไง
ฮัลโหล ค่ะ อะไรนะคะ ฉันจะไปพบคุณเมื่อไหร่และที่ไหนคะ ได้ค่ะ ค่ะ
โอ้พระแม่ ขอบพระคุณอย่างมาก
แม่ครับ แม่อยู่ไหนอะ แม่มัวแต่ยุ่ง อยู่กับการหาคู่ที่ดวงจะต้องไม่เป็นม่าย ฉันรู้ว่าแม่น่ะเครียดมากแต่ว่าฉันน่ะไม่สนเรื่องตัวฉันแต่ถ้าแม่เอาแต่กังวลแบบนี้ มันจะไม่ดีต่อสุขภาพแม่ ฉันควรจะโทรหาแม่ นี่คุณสิงหาไม่เห็นหรือไงอ่ะ ตาบอดเหรอ
ขอโทษค่ะฉันไม่ได้จะมาทะเลาะกับคุณตอนนี้นะ คุณช่วยบอกฉันทีว่าคุณนายกุณทราอยู่ไหน
แล้วบอกได้ไหมว่ารีบร้อนอะไรนักอ่ะ วันนี้ฉันไม่พบใครทั้งนั้นอ่ะ หรือถ่ายอะไร นี่อะไรอ่ะ
นี่เป็นประวัติและรูปถ่ายของเจ้าสาวที่เพียบพร้อม และใช่ ฉันขอบอกหน่อยนะ ไม่มีใครในผู้หญิงพวกนี้ที่ดวงจะต้องไม่เป็นม่ายเลยค่ะ
เธอคงทำเรื่องนี้มาทั้งคืนสินะ
ฉันขอโทษค่ะตอนนี้ฉันคุยอะไรกับคุณไม่ได้ ได้โปรดบอกทีว่าคุณนายอยู่ไหนฉันโทรหาเธอแต่ว่าติดต่อเธอไม่ได้
บอกฉันมาหน่อยสิ ทำไมเธออยากให้ฉันรีบแต่งงาน
คุณคะเพราะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณไง
คุณสิงหาเธอเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวฉันอีกแล้วนะ
ไม่ค่ะ ฉันเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของคุณ ฉันแค่ทำตามหน้าที่ให้สมบูรณ์
ในวันโฮลีเนี่ย เธอต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยชีวิตฉัน เธอไม่ได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วเหรอ หลังจากนั้นเธอก็เกลี้ยกล่อมให้ฉันแต่งงาน นั่นยังไม่สมบูรณ์อีกเหรอ
คุณ ฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณจะต้องพูดเรื่องทั้งหมดด้วย
นั่นเพราะเธอไม่อยากเข้าใจอะไรทั้งนั้นคุณสิงหา บอกฉันมาหน่อยสิ ทำไมเธอทำเรื่องทั้งหมดนี้เพื่อฉัน มีแรงจูงใจอะไรกันแน่ เพราะไม่มีใครทำเพื่อเจ้านายเหมือนที่เธอทำกับฉันหรอกนะ เธอคิดอะไรอยู่ ฉันถามเธออยู่นะ
วินายักษ์ชันกา มันบี ทุกคนไปไหนกันหมดเนี่ย รีบมานี่เร็ว
แม่เหรอ ไว้ค่อยคุยกันนะ
ทุกคนไปไหนหมดฮะ รีบมานี่เร็วเข้า เร็วเข้าสิ วินายักษ์ชันกา
มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวค่อยบอก
ทุกอย่างเรียบร้อยไหมครับ
จ้าทุกอย่างเรียบร้อย แม่สบายดีและไม่มีใครทำอะไรแม่ เพราะว่า แม่น่ะหาคู่ชีวิตให้กับวินายักษ์ได้แล้ว
คุณว่าอะไรนะ
จริงๆนะคะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
คนนั้นไงไวภาวี